สอนฟรีสูตรเทฟังล้มเจ้าแทงยังไงก็จะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระรามสองนะครับผมสําหรับวันนี้นะฮะก็จะมาสอนนะครับแนะนําพี่ๆเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้สอนฟรีนะฮะถ้าเกิดใครไปเจอจานวัดดวงฝาวัดดวงลูกวัดดวงถ้าเกิดเจ้าไม้เทนะครับแค่เทฟังนะครับผมมีสูตรแทงนะครับจะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันครับ ่มาดูนะครับเดี๋ยวจะลองเททเฟังให้ดูนะครับบางคนนะครับบอกให้ผมไปสอนให้นะครับผมสอนให้ไม่ได้จริงผมได้แค่บอกแค่นี้แล้วที่เหลือต้องไปฝึกซ้อมเองนะครับอ่าอันนี้มีคนมีคนอยากให้ผมสอนมากเลยนะครับสูตรเทฟังเนี่ยอ่าแบบนี้นะครับเราก็จะเทเราก็จะเทฟังแผ่นนี้เสียงเขาเล่นกันนะฮะแผนี้อ่าเป็นเสียงลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเสียงลักษณะแบบนี้ให้เล่นกักสี่ห้านะครับย จริงวาเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเสียงเนเนื่ฟังเสียงครับเห็นไหมครับเสียงมันจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่เป็นเสียงมันเต๋าเนื่อเนครับไห้กักสี่ห้าเนี่ยกักสี่ห้าโต๊ะสามสี่ห้าจริงหรือเปล่าผมขอเปิดแล้วครับโต๊สี่ห้าอ่าเนี่ยนี่คือกักสี่ห้านะครับผมเต็งหกต้นหกสูงหน้าตาเนี่ยอ่าเฮ้ยอ่าเห็นไหมอันนี้คือเออได้จริงว่ะได้ผลจริงหลักการของมันคือไงครับหลักการของมันคือถ้าเกิดเป็นเต๋าสี่ห้าเนี่ยสูญญากาศมันน้อยเห็นไหมครับ หลุมมันน้อยอ่าหลุมเต๋าเนี่ยมันน้อยพอมันน้อยปุ๊บพอจังหวะเทมาเนี่ยครับจังหวะเทมาเนี่ยเนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยออกครับจะเนินๆอยใช่ไหมอ่าเสียงเสียงมันจะไม่ค่อยออกเสียงเขาเรียกว่ามันไม่ค่อยกัดจานเท่าไหร่มันจะเล่นอยู่ด้วยกัน2ช่องเล่นกัก4 5ห้าเล่น3 4 5สี่้านะครับได้อีกช่องหนึ่งก็คือเล่น6 2สเหี่ยวไปเลยเล่นกัก6กตับอ่าถ้าเกิดเป็น6 2เหี่ยวอ่าลองเป็นเหยี่วยวสองดูนะครับอ่าลองเป็นเสียงเหยี่วยวสองดู เห็นไหมครับเสียงมันจะแควกกก่ากันเสียงเสียงมันจะ<อ>เสียงมันจะแหลมเหมืนกันเ<อ>นี่ยครับเสียงมันจะแหลมกว่ากันนิดเดียวนะนิดเดียวฟังนิดเดียวนะ,ะมันต่างกันนิดเดียวต้องฟังดีๆอันนี้มีคนอยากให้ผมสอนเยอะนะครับอันนี้ผมผม,ผมสอนได้แค่นี้จริงๆช่างบอยคือสอนได้แค่นี้จริงๆอันนี้เป็น ทุกอย่างต้องเอาไปฝึกซ้อมเมานะครับต้องไปฝึกซ้อมเทสเสียงเอาลองตั้งเสาเป็น2องเอี่ยวแล้วก็เป็น4ี่หดูแล้วแยกเสียงออกมาเป็น2เสียงนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้ถ้าเกิดผมไปแทงเนี่ยผมไปแทงตามผมแทงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอ่าอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เราเป็นต่อแน่นอนถ้าเกิดเราไม่ได้ลงทุนเรายักโยนี่เป็นต่อแน่นอนมาห้าสี่สู้หกต่ำเดูดิเหมือนเปิดเมื่อกี้ห้าสี่สู้หกต่ำยังไงเราก็เป็นต่อแน่นอนอ่าแต่ถ้าเกิดนะครับสมมุติว่ามีใครอยาก <pública> ฟังเสียงเต๋าที่มันชัดกว่านี้นะครับผมอยากได้ร้ <HD. S 2> อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอยากอยากได้แบบชัดแบบเขาเรียกว่าของโกงอะ่ะแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าของโกงนะครับเขาเรียกว่าของวัดดวง <อ Industrial. S 1> แบบเนี้ยอ่ะสมมุติว่าของโกงเนี่ยจะมีน้ํายาตัวนี้อ่ะส่วนจะมีน้ํายาตัวนี้มานะครับน้ายาตัวนี้เขาเรียกว่างานโกงนะครับอ่ะเล่นเล่นได้เปรียบอะ่ะได้เปรียบเยอะเลยแหละพี่น้ํายาตัวนี้คือเล่นได้เปรียบเยอะมากๆเลยไม่ใช่งานเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่งานเปอร์เซ็นต์นะครับแบบ เทเสาสามสี่ห้าหกสองเหี่ยวดีคืองานเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เราก็เป็นต่ออยู่แต่ถ้าอยากให้กินสาดเลยน้ํายาตัวนี้ช่วยได้นะครับน้ํายาตัวนี้ช่วยได้เลยตัวนี้ดียังไงดีกว่าที่อื่นยังไงทําไมต้องใช้หลอดสีดําแบบนี้ทําไมไม่ใช้แบบเดิมแบบนี้คือไม่มีกลิ่นนะครับคําว่าไม่มีกลิ่นเนี่ยคือว่าเปิดออกมาแบบนี้อ่านเล่นไปเนี่ยไม่มีกลิ่นเล่นในห้องแอร์ได้สบายอาวแล้วแตกต่างจากทั่วไปยังไงพี่อ่า<ป>ทีนี้ของหลอดทั่วไปนะครับหลอดทั่วไปจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าของงานทั่วไปหลอดสีแดงอ่า อันนี้ของงานทั่วไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าหลอดก็จะเป็นแบบนี้อ่าหลอดก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ไม่ต้องสือครับดึงออกมานี่กลิ่นฟุ้งคือเป็นปัญหาของคนเล่นนะครับผมเป็นคนเล่นเลยปัญหานี้คือปัญหาใหญ่เลยเวลาเล่นในห้องแอมไม่กล้าควักน้ำยาออกมาเล่นเพราะว่ากลิ่นมันฟุ้งแต่อันนี้ควักเล่นได้เลยควักเล่นได้เลยแล้ววิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นส่วนวิธีการเล่นเนี่ยเราเอาน้ำยาตัวเนี้ยไปป้ายไว้ป้ายไว้นิดเดียวนะครับ จิ้มนะครับไม่ใช่ป้ายลักษณะการเล่นคือต้องเอาไปจิ้ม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 นิดเดียวนะครับจิ้มนิดเดียวไม่ต้องไปจิ้มเยอะนะครับคือจิ้มเยอะมันเป็นคาบเฉยๆจิ้มนิดเดียวพอจิ้มนิดเดียวก็จิ้มนิดเดียวก็ได้เรื่องนะครับอันนี้ผมจิ้มไว้แล้วแหละอ่าผมจิ้มไว้แล้วออ้เข้าไปไมจิ้มฝันเนึงนิดเดียวเองพอป้ายไปแล้วหลักการของมันคืออะไรหลักการของมันนะครับหลักการของมันจะเป็นแบบนี้อ่าเวลา เราป้ายหน้าเหี่ยวใช่ไหมครับหน้าเหี่ยวกระทบพื้นเมื่อไหร่มันเหนืดเมื่อนั้นแต่ถ้าเกิดไม่ใช่หน้าเหี่ยวกระทบพื้นเวลาเทเห็นไหมครับไหลพร้อมกันเห็นไหมครับมันไหลพร้อมกันหมดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเหี่ยวมาะล่าเป็นหกมาละเหี่ยวอยู่ข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมอ๋อค้างลงแล้วเสียงแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับใช่ใช่เป็นทุกเม็ดนะครับเป็นทุกเม็ดแบบนี้คิดดูแล้วกันว่าเจ้ามือจะรอดได้ยังไงเราเทฟังแล้วรอฟังเสียงตกใช่่ฟังแบบนี้อ่ฟังแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับชุดแรกไปชุดที่สองตามมาเห็นไหมครับอ่ามาฟังใหม่นะครับชุดแรกไปเห็นไหมครับได้ยินไหมครับอ่า<อ>ชุดที่สองตามมาเห็นไหมครับอ่าเดี<อ>๋ยวลองเทสให้ดู <6 S 2> อีกสักครั้งหกมาถือว่าเป็นต่ำถือว่าสวยไปนะครับก็ถือว่าน้ํายาใช้ได้ะนะครับอ่านี่นะครับอ่าเห็นไหมครับชัดเจนฟังเสียงนะครับฟังเสียง อ่าเห็นไหมครับมันดังสองจังหวะคือมารอบแรกแล้วก็มารอบสองอันนี้เต็งหกได้ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็มีหลุดจะเป็นหกอะไรก็ช่างหกหกโอโ้โหอ่ากก็จะประมาณนี้นะครับน้ํายาตัวนี้จะช่วยคุณได้แน่นอนนะครับส่วนวิธีการป้ายลูกนะครับส่วนวิธีการป้ายลูกบางคนสงสัยบอกว่า,วาเออจะไปจับขอป้ายได้ยังไงจะไปเอาน้ํายาใส่ได้ยังไงนะครับจะไปจับวิธีทุกวันนี้ขอไม่ให้จับลูกกันแล้วอาจจะไปจับยังไง ช่างบอยจะมีคลิปวิดีโอสอนให้ท้ายคลิปนะครับอ๋อวิธีสอนการเล่นอ่าวิธีสอนการเล่นว่าจะไปป้ายลูกยังไงที่อื่นไม่มีแน่นอนอที่อื่นไม่มีแน่นอนวิดีโอสอนให้ว่าจะไปป้ายยังไงนะป้ายโดยไม่ต้องจับลูกนะครับคือป้ายเนี่ยป้ายน้ํายาโดยไม่ต้องไปจับลูกไม่ต้องไปยุ่งกับลูกเจ้ามือนะครับเราจะมีคลิปวิดีโอสอนให้นะครับคลิปวิดีโอนี้คุ้มครับ แค่คลิปวิดีโอก็คุ้มแล้วครับวิธีการป้ายนี่ใช้ได้จริงไหมวิธีการป้ายคือใช้ได้จริงเป็นแผลที่เซียนทุกคนใช้กันนะครับเป็นแผลที่คนเดินเล่นทุกคนใช้กันหมดโอเคครับน้ํายาตัวนี้น่าเล่นมากๆนะครับผมก็ใครไม่อยากวัดดวงนะครับแนะนําน้ํายาตัวนี้เลยนะครับจากประสบการณ์ช่างบอยนะครับช่างบอยเป็นคนเล่นจริงนะครับแนะนําตรงจุดอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับสําหรับวันนี้ใครจะสั่งซื้อสินค้าก็ทักแฟนเพจไว้หรือไอเดียไลน์เดี๋ยวจะปรับไว้ข้างหน้านะฮะนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ก็โทรมาสอบถามได้24ชั่วโมงสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ